แม่ตักให้ คือมันมีผีป๊อปอ่ะมันมีผีป๊อปอยู่สองตัว ผีปอบนะคะปอบผีฟ้านะคะ ผีฟ้าเอ๋ยข้าเจ้าเต้นรำ ผีฟ้าเอ๋ยข้าเจ้าตำข้าว ข้าวของใส่จานวางไว้หัวเสา ก็ให้ผีเจ้ามวลหมู่เฮาเอ๋ยนี่นะคะให้ผีให้ผีฟ้าทานอาผีฟ้าไป ผีฟ้าต้องใส่ต้องใส่นี่ไหมคะผีฟ้าขา ต้องใส่พริกไทยกับ <laughs> ซอสไหมได้ก็ดีค่ะคุณแม่ใส่ซอสให้ด้วยค่ะคุณแม่ค่ะหนูรู้สึกว่าคุณแม่ให้หนูมันไม่ ไม่ใช่ค่ะคุณแม่มันต้องมีซอสด้วยนะคะคุณแม่อย่าให้ อย่าให้หนูกินอะไรที่มันแบบบ้านๆเกินนะคะคุณแม่ขา ซอสด้วยค่ะขอซอสขอซอส ไข่ควรเพิ่มอีกลูกนึงนะคะคุณแม่เพราะหนูรู้สึกว่าร่างกายหนูมันต้องการสามค่ะ ร่างกายรักจึงอ่อนแอ ร่างกายรักจึงอ่อนแอ ซึ้งจริงๆซึ้งจริงๆทิ้งกันไปได้ นะอาทานที่คะทานที่คะ ทานที่คะเนี่ยของลูกเนี่ย ทานเลย เจ้าอย่าหวังกับหวังจิ้มเจ้า <laughs> มาแล้วค่ะมื้อเช้า เช้านี้ยังไม่ได้มีอะไรตกถึงท้องเลยนะคะ โอ้โอ้โอ้ แล้วขึ้นมาก็ต้องทำความสะอาดไม่มี งานไม่มีเสร็จค่ะ ไม่ไม่เคยเสร็จเลยค่ะงาน ทำตลอดดูสิเนี่ยผง เต็มไปหมดเห็นไม่ได้เลยนะคะ เห็นผงไม่ได้นะทานข้าวไม่ได้ค่ะ เป็นโรคจิตค่ะ เป็นโรคจิตค่ะเห็นผงไม่ได้เลยนะคะ เป็นโรคจิตค่ะ เห็นอะไรสกปรกไม่ได้ เอาขึ้นมานี่ งานบ้านต้องสองชั่วโมงกว่าจะเสร็จ งานเยอะค่ะ มีลูกไม่รู้ช่วยงานเลย มีลูกเก้าเก้าตัวไม่มีใครช่วยงานได้สักคน มีแต่ช่วยให้ช้า มีลูกอยู่เก้าแต่ไม่มีใครช่วยงานเลยนะคะคุณคุณขา ไม่รู้มีลูกไว้ทำไม จะเอาไปไว้ กับหลวงตาแล้ว <laughs> ต้องตัดหางก่อน <laughs> เดี๋ยวไปรับคืนจำไม่ได้ ต้องตัดหางก่อนเจ้าค่ะ <laughs> มีลูกอ่ะ จะไปไว้หลวงตาและมีลูกเก้าคนช่วยอะไรไม่ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะทานกับทานอาหารด้วยกันนะคะ คน นี่อะไรนะคะนี่ด้าเหรอคะ สวัสดีนะคะ <laughs> คุณนี่นี่ควิปเหรอคะ คุณนิวิบเหรอคะแฟมิลี่สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ มาคุยกัน ขอบคุณจากใจเลยค่ะ ทานอาหารด้วยกันนะคะ มื้อเช้าค่ะ มื้อแรกของวันค่ะ <laughs> มื้อแรกของวันค่ะ กินอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบถึงทำสดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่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 ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะสองลูกแต่ว่าไม่ได้เคยทานไข่แดงเลยนะคะ ร่างกายเราต้องการแต่ลูกลูกเขาไม่ยอมที่จะให้ เดี๋ยวไปเอากระดาษก่อนนะคะเอากระดาษทิชชู่นิดนึงก่อนขอไปขอไปนำกระดาษทิชชู่มาก่อนนะคะจะได้ทานเห็นไหมคะคุณพอจะได้ทานเห็นไหมคะวิบากกรรมมันขนาดไหน ต้องให้ลูกก่อน ให้ลูกเสร็จแล้วก็ต้อง ใช้งานไม่ได้เลยค่ะมีลูกเก้าตัวใช้อะไรก็ไม่ทำมีลูกเก้าใช้อะไรก็ไม่ทำค่ะสงสัยเป็นญาติจะเฉย มีลูกเก้าใช้อะไรไม่ทำเลยค่ะ บอกว่าหนูเป็นญาติของหนูเป็นญาติจ่าเฉยค่ะ <laughs> จ่าเฉยเขาเป็นญาติหนู ญาติผู้ใหญ่หนูหนูเคารพมาก <laughs> จ่าเฉยอะค่ะ ใช้อะไรเฉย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 ดูได้แต่จะได้ทานเนี่ยได้บ่นเนี่ยได้บ่นนะเห็นไหมเช็ดแว่นอีกโอ้โอ้โอ้ <laughs> ขอบคุณนะคะ ว่าจะได้ทานนะคะหวีผมก่อนนะเดี๋ยวผมไม่เรียบ อาหารจะไม่อร่อยอร่อย